เทศบาลเมืองท่าใหม่ มีนโยบายที่จะส่งเสริมตลาดท่าใหม่ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกับ อี อี ซี อาศัยความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช วิทยาเขตจันทบุรี การร่วมมือกับสองมหาวิทยาลัย จะทำให้เกิดผลที่ได้รับ หนึ่ง ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ให้มีการกระจายรายได้ และมีการลงทุนในพื้นที่ สอง ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น สาม ส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีถิ่นชุมชนให้เป็นที่รู้จัก สี่ เป็นแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวของจันทบุรี
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชได้ลงนามความร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง การร่วมวิจัยในพื้นที่กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคีการศึกษา และภาคประชาสังคม ชุมชนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ด้วยศักยภาพของเครือข่ายชมรมศิษย์เก่าทำให้มหาวิทยาลัยมีความพร้อมที่จะขับเคลื่อนงานวิจัยเก่าท่าใหม่ ความร่วมมือดังกล่าวสร้างประโยชน์ให้กับกระบวนการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่ผ่านฐานทุนวัฒนธรรม
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมีพันธกิจทั้งหมดสี่ด้าน ดังนั้นพันธกิจในด้านของการทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมเราก็เลยขับเคลื่อนงานวิจัยด้วยในความคิดของนวัตกรรมทางด้านสังคม ร่วมกับการออกแบบแล้วก็เทคโนโลยีพร้อมกับทุนทางด้านวัฒนธรรมเพื่อยกระดับสังคมให้มีการพัฒนาอย่างสมดุลและก็ยั่งยืนในชุมชนเก่าท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นการอนุรักษ์อัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมมรดกทางด้านวัฒนธรรมท้องถิ่นของชุมชนเอาไว้ ทั้งนี้เราก็ยังจะไปแก้ปัญหาที่ท้าทายของชุมชน เป็นการที่ทำให้ชุมชนการปรับตัวอย่างรวดเร็วให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็มีการกระจายรายได้ภายในชุมชน เป็นการสนับสนุน Soft power ตามนโยบายของประเทศอีกด้วย
การประยุกต์วัฒนธรรมท้องถิ่น ย่านชุมชนเก่าท่าใหม่ จันทบุรี เป็นการพัฒนาไปสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยการสร้าง City Lab ซึ่งเป็นรูปแบบห้องทดลองเมืองร่วมกันก่อให้เกิดนำองค์ความรู้ไปพัฒนาต่อยอด จากผลงานวิจัยไปสู่การสร้างนวัตกรรม
ชุมชนเก่าถ้าใหม่ เป็นเมืองหลักสามเมืองในจังหวัดจันทบุรี เป็นเมืองที่เติบโตมาจากความสัมพันธ์ระหว่างภูมิเวศภูเขาที่มาเจอกับทะเล เป็นหนึ่งในย่านชุมชนเก่าที่เป็นมรดกจังหวัดของจันทบุรี ที่รอการขับเคลื่อนที่สำคัญ เราจะทำไงให้ฐานทุนทางวัฒนธรรมเหล่านั้น ขยายวงไปสู่ย่านชุมชนเก่าอื่นๆ อี อี ซี ที่กำลังเข้ามาจะได้รับผลกระทบเชิงบวก มีการตั้งรับหรือรับมือกับผลกระทบเชิงลบที่เกิดขึ้นผ่านโครงการ อี อี ซี อย่างไร คำถามเหล่านี้จะเป็นโจทย์วิจัยสำคัญที่เราจะขับเคลื่อนงานวิจัยชิ้นนี้ผ่านฐานเรื่องทุนวัฒนธรรมไปสู่การสร้างแรงเหนี่ยวนำใหม่ๆของเรื่องของ Soft Power ครับ เพื่อตอบโจทย์งานวิจัยดังกล่าว เราจะสร้างกระบวนการการยกระดับทุนทางวัฒนธรรม โดยการสร้างวิจัยเป็น Area Based Action Research ผ่านกระบวนการการสร้าง Co-Create City Lab หรือห้องทดลองเมืองร่วมกัน เพื่อจะตอบโจทย์วิจัยสำคัญ การระบุทุนทางวัฒนธรรมใช้กระบวนการ Recreate Cultural Mapping และ Co-Create Cultural Mapping กระบวนการที่ สอง สร้างและพัฒนา Cultural Change Agent จะสร้างกระบวนการ Cultural Collaboration แล้วก็ Cultural Cooperation ในการสร้างเวทีระบุทุนทางวัฒนธรรม หาโอกาสในการต่อยอดในรูปแบบต่างๆ เราเรียกว่าเป็นกระบวนการ Cultural Searching Forum การสร้าง Soft Power เป็นการสร้างแรงเหนี่ยวนำใหม่ๆ เพื่อให้เกิดโอกาสใหม่ๆ ในการขับเคลื่อนผ่านฐานทุนวัฒนธรรมที่ท่าใหม่มี
งานวิจัยฉบับนี้เรื่องของการเชื่อมโยงการใช้ฐานทุนวัฒนธรรมที่ไปสู่ระดับนโยบายผลักดันในเรื่องของ Soft Power ที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐที่กำลังจะขับเคลื่อน เราสนใจกระบวนการสำคัญของ Soft Power เนี่ยคือกระบวนการการสร้างนิเวศแวดล้อมที่ทำให้มันสื่อสารกับผู้คนได้ โดยใช้วิธีการก็คือ gain point และ pain point ในการค้นหา hackable ในการใช้เครื่องมือของ hackable city ในการทดลองกระทำในสิ่งเล็กๆน้อยๆและเกิดให้เป็นกระแสเกิดการทำซ้ำอันนี้จะเป็นกระบวนการที่จะเกิดขึ้นในการวิจัยฉบับนี้ที่จะตอบสนองเกี่ยวกับการขับเคลื่อนเชิงนโยบายในเรื่องของ Soft Power ครับมีส่วนสำคัญอย่างมากในการสร้างความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาพระจอมเกล้าลาดกระบังเองเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเทคโนโลยีโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับ Creative Startup รวมถึง DevTech ต่างๆที่เรามี ในขณะที่มสธจันทบุรีมีความสัมพันธ์กับชุมชน การทำงานร่วมกันเป็นส่วนสำคัญในการสร้างกลไกมหาวิทยาลัย Collaborative